สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีจำ skill พวก Meteor Storm Lord of Vermillion Storm Gust ของ Shadow Chaser กรณีเราหาคน ที่ให้ก๊อป skill ตรงหน้าโรงแรมไม่ได้นะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยมันจะมีไอ้ Para Market เข้า ซึ่งไอ้ Para Market เนี่ยมันก็จะเป็น แหล่งที่รวมพวกของที่ NPC ขายต่างๆ มันจะมีพวกของ rare มีพวกแร่อะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเป็นช่วง วันหยุดสุดสัปดาห์มันก็จะมีของพิเศษมาขายด้วยนะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบายในส่วนนั้นละกันนะครับ ผมจะอธิบายในส่วนที่เกี่ยวกับคลิปนี้ตรงๆเลยนะฮะก็คือมันจะมี NPC ตัวหนึ่งอ่ะที่มันขายพวกใบเวทใบ Storm Gust Meteor Storm Lord of Vermillion Level 10 อ่ะ เดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอให้ดูนะฮะ เนี่ย NPC ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ Para Market อ่ะ แล้วก็เราสามารถก๊อปตรงนี้ไปวางแล้วให้มันนำทางไปได้นะฮะ โดยวิธีไปที่ Para Market นะฮะ เราต้องไปที่อีเดนก่อนนะครับ แต่ อันนี้คือของ NPC ใน DY Pi นะ ซึ่งราคามันก็จะแตกต่างจากเซิร์ฟไทยนะฮะ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะตั้งราคาตามแต่ละเซิร์ฟนั่นเองนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีพวกใบ ไอ้นี้ด้วยไอ้ใบพวกเนี้ยเวทเลเวล10เนี่ยมันจะเดวไม่ได้นะฮะ ใส่คลังได้อย่างเดียว อันนี้ผมเตือนไว้นะฮะ ถ้าใครที่เอาตัว หลักซื้อนะฮะ แต่จะเดวมันก็จะเดวไม่ได้นะฮะ เพราะผมลองมาแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็กลับไปหน้าของเกมกันเลย เดี๋ยวผมจะสลับไปอีกตัวละครหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว เอาไว้จำ skill นะฮะ ไม่ได้เป็นตัว ปล่อย skill ใส่นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อีกจอหนึ่งแล้วนะฮะ ก็คือเราก๊อปเมื่อกี้ไปแล้วใช่ป่ะ เราก็วางในนี้เลย เนี่ยมันก็จะชี้ให้เราไปที่ NPC ที่ไปที่อีเดนนะฮะ เราก็ไปที่อีเดนก่อน เนี่ยลูกศรมันก็จะนำทางไปตรงเนี้ย แล้วพอเข้าไปสุดใช่ป่ะ เราก็เจอ NPC โลกที่เล่นโยโย่อยู่อะแล้วเราก็เลือกไปยัง Para Market ในลูกศรนี้มันก็จะนำทางเราไปที่ NPC ที่ขายใบเวทนั่นเอง ซึ่งในเนี้ยมันก็จะมีของอย่างอื่นขายด้วยและบางอันมันก็มีจำกัดนะฮะเมื่อวานที่เห็นก็คือเม็ดแดงอะที่เอาไว้แลกการ์ดพวก White Knight กับ Khalitzburg Knight อะหมดแล้วแป๊บเดียว แล้วก็มีพวกลูกธนูธาตุอะไรพวกนี้ด้วย มันชี้มาตรงนี้นะหมายความว่าเราสามารถขึ้นลงตรงนี้ได้นะฮะ ก็คือ ถ้าขี้เกียจขึ้นบันไดอะขึ้นลงตรงนี้ได้เลย แล้วมันจะทำบันไดไว้ทำไมปะ โอเคนี่นะฮะ NPC ที่เราต้องการก็คือมันจะขายใบเวทนะไอ้พวกของอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถ DC ได้นะฮะก็คือถ้าเป็นของที่จำกัดจำนวนอ่ะ เนี่ย คือถ้าเราจะจำ skill เราก็ซื้อมาเลยเราต้องการอันไหน Meteor Level 10 Storm Gust Level 10 หรือ Lord Level 10 ก็คือช่วงนี้มันไอ้นี่ใช่ป่ะทำน้ำแข็ง ที่มันมี EXP โบนัสอะเราก็เลือก Lord Level 10 ก็ได้ ก็คือวิธีเนี่ยมันจะสะดวกสำหรับคนที่หาใบ จำ skill ไม่ได้อะ ไม่ใช่หา คนจำ skill ไม่ได้อะก็คือยังไงดีบางทีเราโดนมอน skill ทับอย่างเราย้าย map เราลืมกด skill กันโดน skill ทับใช่ป่ะ ไอ้ skill หายเลยแล้วตอนกลางคืนน่ะถ้าเราไม่ได้ปั้นตัววิไว้เราก็จะหาคนให้ก๊อป skill ไม่ได้นะฮะเพราะตอนดึกๆหายากมากหรือบางเซิร์ฟที่คนเล่นน้อยๆอ่ะหาแทบไม่ได้เลยแล้วก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ไปซื้อใบเวทมาให้อีกจอหนึ่งเราก็สามารถก๊อป skill ได้เหมือนกัน เนี่ยผมก็เอา Shadow Chaser มารอแล้วเราก็ไปที่ ห้องแรกเลย ก็คือมันก็ใช้ skill นั่นแหละ <coughs> เงื่อนไขมันอะ ได้แล้วเนี่ยเห็นป่ะ ที่เหลือก็รอก๊อป skill เลย เห็นป่ะ อันนี้ก็แนะนำนะฮะสำหรับคนที่หาก๊อป skill ไม่ได้แล้วก็ใช้วิธีนี้เอานะฮะสะดวกดีแต่ถ้าจะให้สะดวกจริงๆก็ปั้นวิไว้ก็ได้ก็ถ้าแนะนำปั้นตอนช่วงที่มี XP คูณอ่ะมันจะปั้นเร็ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะถ้าใครสนใจก็ลองมาใช้วิธีนี้ดูได้นะฮะสะดวกดี แต่ถ้าราคาคนที่ตั้งขาย skill ให้ก๊อปมันถูกกว่าก็แนะนำอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็แนะนำวิธีนี้แหละสะดวกแล้วก็ได้เลเวล10ด้วย โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะก็บ๊ายบายนะฮะ